สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Minecraft Mod Spotlight Tinkers Construct นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลง Tinkers Construct มาสักพักหนึ่ง mod นี้ก็จะมีอัปเดตด้วยครับ มีอัปเดตใหม่ ซึ่งเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังละกันนะครับ เริ่มอย่างแรกเลย มันก็มีบางเรื่องที่ผมลืมพูดถึงใน เก้า ตอนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ได้เวลาพูดแล้วนะครับ อย่างแรกเลย คุณอาจจะเคยเห็นผมทำพวก smeltery ขนาด สามคูณสาม กันใช่ไหมครับ ที่จริงแล้วอ่ะ มันไม่จำเป็นต้อง สามคูณสาม ก็ได้ มันทำไซส์อื่นไซส์ไหนก็ได้หมดเลย ตั้งแต่ หนึ่งคูณหนึ่ง จนถึง เจ็ดคูณเจ็ด เลยเชียว ลองดูนะครับ อันนี้คือไซส์ หนึ่งคูณหนึ่ง ครับ ผมก็วางนี้ smeltery controller sear tank แล้วก็ sear brick ปุ๊บปุ๊บ อ่า ติดด้วย แสดงว่ามันใช้ได้จริงๆ แต่ว่าเวลาเผาของนี่มันก็เผาได้แค่ชิ้นเดียวจริงนะ หรือไม่ก็ถ้าอยากเผาได้เยอะขึ้นก็ต้องทำให้มันสูงๆขึ้นไป มันถึงจะเผาได้เยอะขึ้น สองคูณสอง สองคูณสอง ก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ sear tank อ่า ได้แล้ว นี่ก็คือ smeltery ขนาด สองคูณสอง คำถามถามว่ามีขนาดเล็กทำไม อ๋อ ประโยชน์ของมันก็คือเวลาเราเพิ่งเริ่มเกมใหม่ๆ แล้วเราอยากได้ smeltery เราก็ไม่จำเป็นต้องมีทรัพยากรเยอะๆ ถึงจะสร้าง smeltery ได้ นี่แหละครับ ก็คือประโยชน์ของมัน เรามาดู smeltery ขนาดยักษ์กันดีกว่า ไม่ เจ็ดคูณเจ็ด นี่คือ smeltery ขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลย เราจะมาดูกัน ผมเคยลองทำ แปดคูณแปด ครับ แต่มันทำไม่ได้ ก็เลย เลยเข้าใจว่าสูงสุดเนี่ย ก็คือไซส์สูงสุดก็คือ เจ็ดคูณเจ็ด ลองดู ปึ๊บ นี่ได้แล้ว smeltery ได้เรียบร้อยแล้ว ผมก็สามารถใส่ลาวาไป ตึ๊ดๆๆ แล้วก็เริ่มทำการเผาได้เลย แล้วสังเกตว่าช่องเผาเนี่ยเยอะมาก เพราะว่า เจ็ดคูณเจ็ด นี่มันขนาดใหญ่มาก สามารถใส่ของไปเผาได้หลายอย่างพร้อมกันเลย นี่คือ smeltery หลายขนาดครับ ต่อมา ผมลืมบอกอะไรไป เนี่ยครับ ก็คือเวลาสมมุติถ้า smeltery ของเรามีของอยู่หลายอย่างมากเลย ทั้ง Sear Stone Liquify Emerald Manyullyn Cobalt Bronze Glass โอ้โห แบบเผาหลายอย่างมาก แล้วเก็บไว้ใน smeltery อันเดียวเนี่ย แล้วสมมุติถ้าเกิดเราจะใช้คลาสไอเนี้ยไอเวลาเราจะเปิดก๊อกแล้วก็เอาของเหลวออกมาใส่เนี่ย ของเหลวที่มันจะใส่ได้มันต้องมาจากไอของเหลวชั้นล่างสุด ไอของเหลวชั้นล่างสุดนี่แหละมันจะเอามาใส่ใน มันจะถูกเท เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดเราอยากเอาทองมาเทอ่ะ โอ้โห อย่างสูงเลย คุณก็สามารถคลิกทองให้มันมาอยู่ชั้นล่างสุดได้ อยากให้ อันไหนอยากให้ชั้นไหนมันลงมาอยู่ล่างสุดก็คลิกชั้นนั้นเลย อยากเอา glass ลงมาก็คลิก glass มันก็จะลงมาด้านล่างให้ นี่คือประโยชน์ของมัน ผมเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ย โอ้โห ต่อมา Sear Glass นะครับ กับ Sear Window Sear Glass กับ Sear Window ก็ทำหน้าที่เป็นแท้งได้เหมือนกันครับ คุณอาจจะเคยเห็นแท้งพวกจากของ mod อื่นๆ อย่างเช่น Tinker Construct เอ้ย ไม่ใช่ Tinker Thermal Expansion ก็จะมีแท้งของมัน หรือว่า Extra Utility ก็จะมี drum เอาไว้เก็บของเหลวได้ แต่ใน mod นี้ก็มีแท้งได้เหมือนกัน ดูสิครับ นี่คือ Sear Glass กับ Sear Window อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ Sear Glass Sear Window มันมีได้หลายสี ก็อย่าไปสนใจมัน เออ เนี่ยมันมีหลายสี ก็ช่างมันเถอะ ทั้งหมดก็จะสามารถทำเป็นแท้งได้ มีประพฤติตัวเป็นแท้งได้ ใส่ลาวาเข้าไปข้างในได้ หรือเอาใส่ของเหลวอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น เอ่อ เอ่อ copper อ่า ของเหลว copper ปุ๊บ เทใส่ก็ได้เหมือนกัน สามารถใส่อะไรก็ได้ ที่เป็นของเหลวนะครับ นี่คือ ท่อของ ไม่ใช่ท่อดิ เอ่อ แท้งของ mod นี้นี่เอง ต่อมา ถ้าเราอยากใช้กับ mod อื่น mod Tinkers Construct นี่ก็สามารถใช้ร่วมกับ mod อื่นได้นะครับ มากมายเลยหลายอย่าง ตั้งแต่อย่างแรกเลยก็คือ นี่เลยครับ Gear Cast ถ้าเกิดเรา search เนี่ยนะครับ search Creative Inventory เราหาไม่เจอนะครับ เราหา Gear Cast ไม่ได้จาก Creative Inventory เราต้องลง mod ที่ชื่อว่า not enough item นะครับ เนี่ย เอ็น อี ไอ ลองไป search ดูก็ได้ เอ็น อี ไอ not enough item แล้ว search คำว่า Gear Cast มันก็จะมีอยู่อย่างนี้ Gear Cast นี่ เอ่อ มันเป็นไอเทมที่แปลกครับ ใน mod ของ Tinkers Construct นี่เองมันจะไม่มีเกียร์อยู่ ถ้าผม search เกียร์นะครับ มันจะมีแต่ mod Thermal Foundation ทั้งนั้นเลย mod Tinkers Construct ไม่มีเกียร์ แต่ถ้าเราเอา gear gear cast ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วเราเทของเหลวลงมา เอาอะไรดี เอ่อเอ่อเอ่อเอาเนี้ยกัน ไม่เอาไหนดีอะทองทอง โอเค ทอง เทลงไปปุ๊บ ตอนนี้ก็จะได้ นี่ครับ gear cast ลงมาปุ๊บ ได้เป็น gold gear ทันทีเลยครับ ต่อมาเรามาดูว่ามีอะไรอีกที่ใช้ร่วมกับ mod อื่นได้ อย่างเช่น ของเหลวครับ ของเหลว เราสามารถเอาของเหลวเข้าออก smeltery ได้โดยการใช้ท่อของ mod อื่น อย่างเช่น เดี๋ยวคอยดูนะครับ ทีนี้ผมจะ เลาะทิ้งแล้วก็เอานี้ ตอนนี้ผมมีท่อ ท่อของเอ่อ extra utility แล้วผมมีแท้ง ผมมีแท้งอยู่แล้วก็มีท่อ ท่อของ extra utility นะครับ ถ้าผมใส่ไปปุ๊บแปะเข้าไปอย่างเนี้ย ตรงนี้จะเป็น smeltery drain นะครับ ที่ปกติเวลาเอา sear faucet แปะลงไปปุ๊บก็จะเทของลงมาอย่างนี้ได้ เป็นบล็อกเดียวกันเลย เนี่ยเอา นี้ transfer node แปะเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ของเหลวมันก็ไหลออกมาแล้ว เป็น ของเหลวชั้นล่างสุดนะครับ ก็คือทองนี่เอง ทีนี้มีอะไรอีก นอกจากจะเทเข้าเทออกมาจาก smeltery ได้ ก็ยังสามารถเทกลับเข้าไปใน smeltery ได้เหมือนกัน ผมก็จะแปะ แปะได้ไหมเอ่ย ได้ด้วย มันก็จะดูดของเหลวจากแท้งเนี่ย แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใน smeltery นี่หายไปหมดแล้ว ดังนั้น สรุปก็คือระบบท่อเนี่ย ของ mod อื่นก็สามารถนำของเหลวเข้าออกได้ โดยใช้ โดยใช้ท่อเนี่ย <laughs> เออ สามารถเอาของเข้าออกได้โดยใช้ท่อถูกต้อง หรือนี่ ลองดูอีกตัวอย่างนึงก็ได้ ผมมีท่อของ mod Thermal Expansion หรือว่า Thermal Dynamic นี่แหละ เออ ปุ๊บ ผมก็จะเอาของเหลว เอา เอาเหล็ก เอาเหล็ก เอาเหล็กใส่เข้าไปใน นี้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ท่อนี้ก็จะเห็นว่า เหล็กมัน ถูกดูดเข้าไปในนี้แล้ว ถ้าผมปิดปุ๊บ ปิดท่อ ของเหลวก็จะหยุด ตอนนี้ในแท้งก็เหลือของเหลวแค่นี้ แต่ถ้าผมเปลี่ยนใหม่ ให้ของเหลวออกมาจาก smeltery ปุ๊บ เปิด อ้าว เอาทองมาใส่เหรอ อ๋อ ใช่ใช่ เพราะทองมันอยู่ชั้นล่างสุดของ smeltery มันก็เลยดึงทองเข้ามาใส่ แต่ว่ามันใส่ไม่ได้เพราะมันเป็นแท้งของ ไอออน มันเป็นเหล็ก มันไม่ใช่ทอง ดังนั้นเราก็ใส่ของไม่ได้ ต่อมามีอะไรอีกนะครับ ตรงนี้เรื่อง smeltery ก็คงจบแล้ว ต่อมาก็คือเรามาดู Infiminer Infiminer นี่ก็เป็นไอเทมอีกอย่างหนึ่งที่เรา นี่เป็นไอเทมที่ประหลาดมากที่ ไม่สามารถทำได้ใน ใน Survival นะครับ สามารถหาได้เฉพาะใน Creative ซึ่งมันโหดมากครับ ดู Attack Damage สิครับ เอ่อเอ่อ ยี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบหก นี่แบบ ตีทุกอย่างได้ตายในภายในทีเดียวเลยเนี่ย อย่าง Ender Dragon อะไรเงี้ย ตีตายภายในรอบเดียว โอ้โห สุดยอดเลยไอตัวนี้ นี่คือ Infiminer นอกจากนี้ยังจะมีอะไรอีก slime crystal ผมไม่รู้ผมเคยอธิบายไปยังก็ลองดูแล้วกัน มี slime crystal สีเขียวกับสีฟ้า เกิดจากสมา slimy mud น่าจะเคยแล้วมั้ง แต่ว่ามันเปลี่ยน texture หรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าใช่แหละ ก็เอาเป็นเอาไว้เป็นอุปกรณ์ เอาไว้เขาเรียกอะไรเป็นส่วนประกอบของไอเทมได้ ส่วนประกอบของไอเทมต่อมา Arrow System เรามาดูต่อครับ เดี๋ยวนี้ธนูมันเปลี่ยนใหม่ ถ้าเราถือธนูปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ เป็นบล็อกบล็อกสีบล็อกเออเป็นบล็อกอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บถ้าคลิกขวาปุ๊บ มันก็จะค่อยๆหดเข้ามาจนถึงจุดจุดสูงสุด ก็จะเป็นการบอกว่าตอนนี้เราดึงสุดแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็สามารถปล่อยปุ๊บ เหมือนธนูปกติเลย สิ่งที่ต่างกับธนูปกติก็คือธนูปกติก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เป็น เป็นกากบาท เป็นเครื่องหมายบวกอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นธนูของ mod นี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วนอกจากนี้ธนูมันก็จะมีบอกด้วยว่า เวลาเราถืออันนี้อยู่ เวลาเราถืออันนี้อยู่ปุ๊บ สังเกตนะครับ Manyullyn Arrows มันก็จะเปลี่ยนสีด้วย เห็นไหมครับ แสดงว่ามันบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรายิงธนูนี้ปุ๊บ ไอ้ธนูอันนี้จะถูกใช้ปึ๊บระบบเออเราก็จะมีระบบธนูใหม่นะครับที่ ตรงเนี้ยมันเป็น stack ที่เกิน หกสิบสี่ ได้ ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับไอ้นี่ด้วยครับ ขึ้นอยู่กับไอ้ความทนทานของธนู ถ้าเป็นธนูไม้เนี่ยก็จะทนน้อยหน่อย สามารถยิงได้สิบครั้ง หรือถ้าธนูที่ทนทนหน่อยอย่าง Manyullyn เนี่ย ก็จะสามารถยิงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง ทีนี้ถ้าเกิดเรายิงไปโดน monster ปุ๊บ ธนูมันก็จะหายหรือเปล่า ถ้าเกิดธนูมันหายนะครับ สมมติคุณทำธนูหาย คุณก็สามารถซ่อมได้โดยการเข้า To Forge หรือ To เอ่อ To Station มั้ง ใช่ปะ To Station หรือ To Forge ก็ได้ ใส่เข้ามาปุ๊บ เอาธนูเนี่ย เอาก้อนธนูที่เหลืออยู่เนี่ย ใส่ปุ๊บ แล้วก็ใส่ ใส่หัวของมันอะขึ้นอยู่กับหัวคืออะไร หัว Manyullyn ก็ใส่ Manyullyn ingot ปุ๊บ ก็จะเพิ่มจาก หนึ่งร้อยสิบแปด เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กับดังเดิม ถ้าหัว stone ก็ใส่ stone มันก็ได้แบบนี้ นี่คือการซ่อม ทีนี้เราจะมาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ Manyullyn Battle Sign Battle Sign เนี่ย ไม่ว่า Battle Sign อะไรก็ตาม เราสามารถ Shift คลิกขวา แล้วก็พิมพ์ได้ อย่างด้านขวานี่ก็เห็นนะครับ Aluminum Brass Cast นี่ที่เป็นป้ายหน้าตาไอสีแปลกๆ ก็เพราะมันคือ Battle Sign นี่เอง นอกจากมันจะเอามาตี monster ได้ มันก็สามารถเอามาวางบนพื้นได้เหมือนกัน ปึ๊บ อืม เรียบร้อย แล้วมันทุบยังไงเนี่ย ผมสงสัย อ้อ โอเค ทุบได้ปกติ ง่ายมาก ทีนี้เรามาดูไอเทมใหม่ของเวอร์ชันนี้ดีกว่า ไอเทมใหม่ของเวอร์ชันนี้ อย่างแรกเลยก็คือ Tinker's Weaponry เป็นหนังสือเล่มใหม่ เป็นหนังสือเล่มที่ห้าของ mod นี้ ถ้าเกิดคุณมีหนังสือนะครับ อย่างเวลาคุณเข้าโลกมาครั้งแรกคุณก็จะได้ไอ้นี่เลย เอ่อ Materials and You Materials and You นะครับ คุณเคยจำได้ไหมครับ ถ้าเข้าโต๊ะ craft ปุ๊บก็จะได้ Materials and You Volume สอง เข้าโต๊ะ craft ก็จะได้ Mighty Smelting แล้วเมื่อก่อน Mighty Smelting เวลาเข้าโต๊ะ craft ก็จะได้เป็นอันนู้นทิ้งอะไร Diary สักอย่างหนึ่ง แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว ถ้าไปเข้าปุ๊บก็จะได้เป็น Tinker's Weaponry และสุดท้ายเอาไปเข้าปุ๊บก็จะได้เป็น Diary of a Tinker สรุปก็จะมีห้าเล่มวิธีการ craft ก็ลำดับของหนังสือก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง ทีนี้เรามาดูหนังสือนี้ดีกว่า Tinker's Weaponry มีอะไร คลิกปุ๊บก็จะมีบอกว่าการใช้ธนูเนี่ยมันจะเป็นยังไง ตามเนี้ยไปอ่านแล้วกัน ก็จะเป็นพวกการต่อสู้ พวกอาวุธของ mod เนี่ยว่ามันใช้งานยังไงบ้าง ทีนี้อ่ะเรามาต่อกัน ไอเทมต่อไปก็คือพวก cast ต่างๆกับ pattern cast ก็คือไอแม่พิมพ์โลหะ ส่วน pattern ก็จะเป็นแม่พิมพ์ไม้ ก็จะมี full guard pattern เป็นเป็น pattern ใหม่ Bow limb Bow limb ก็จะเป็นไอเทมใหม่ที่เราเอาไว้เพื่อเพื่อเอาไปทำพวกธนูหรืออะไรพวกนี้เอาไปทำพวกธนูได้ แล้วก็จะมีคลาสแบบใหม่ เช่น Nugget Cast ก็คือเอาไปใส่ใน เอาไปใส่ปุ๊บ พอไปวางปุ๊บก็จะได้เป็น เอ่อ ประมาณว่าได้เป็น nugget ออกมาเลยปุ๊บ เนี่ย พอเสร็จปุ๊บก็จะได้ nugget ออกมาเลย ไม่ได้เป็น ingot นะครับ Gem Cast ก็เอาไว้ใช้กับ Emerald Shuriken Cast อันนี้เดี๋ยวค่อยดูกัน Shuriken Cast ก็จะเป็นไอเทมใหม่ของ mod นี้ Crossbow Limb ก็เป็นไอเทมใหม่เหมือนกัน และสุดท้าย Crossbow Body มันคือ Crossbow ครับ เป็นส่วนประกอบของ Crossbow ซึ่งเดี๋ยวค่อยเจอกัน นี่ครับคือ Crossbow ทีนี้เรามาดูอาวุธชนิดใหม่กันดีกว่า เริ่มตั้งแต่นี่เลย Javelin คุณจะสังเกตเห็นว่ามันจะหน้าตาอย่างนี้ แปลกๆ นิดนึง เราจะมาฆ่าวัวกัน <laughs> ไม่ค่อยเล็งไม่ค่อยโดนเลย มันจะช้านิดนึงนะครับ คลิกปุ๊บ มันก็จะยิง คลิกขวาปุ๊บ แล้วมันก็จะยิง นี่คือหลักการของมัน ต่อมา shuriken มันจะคล้ายๆกับ มันคือเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ลองดูแล้วกันนะครับ วัวตัวไหน วัวตัวไหนเป็นอาสาสมัครบ้างครับ ไอตัวนี้กัน เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะยิงค่อนข้างเร็วนิดนึง แต่ shuriken เนี่ย ซึ่งไอวิธีการสร้าง shuriken ก็ใช้ไอ shuriken ตัวนู้นอะที่ผมบอกไปเมื่อกี้ throwing knife ก็เป็นมีดที่โยนได้ตามชื่อเลยครับ คลิกขวาค้างไว้แล้วก็ปล่อยปุ้ง อือหือแม่น สุดท้ายก็คือ crossbow กับ bolt มาดู bolt กันก่อน bolt ก็คือเหมือนเป็นลูกธนูที่ใช้กับ crossbow อ่ะ คือไอเวอร์ชันนี้มันจะมี bow ทั้งหมด สอง แบบก็คือ short bow กับ crossbow crossbow นี่คือไอเทมใหม่ ซึ่งไอ short bow ใช้กับ arrow แต่ถ้า crossbow จะใช้กับ bolt เราจะลองมาดูกัน มันจะต่างกับไอ short bow ก็คือ ถ้าเราคลิกขวาปุ๊บ มันจะเล็งให้ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ชาร์จให้อัตโนมัติเลย คลิกขวาปุ๊บมันก็จะชาร์จให้ ตอนนี้เราชาร์จเสร็จแล้วครับ ผมไม่ได้ไม่ได้คลิกขวาค้างไว้นะครับ ตอนนี้ผมปล่อยเมาส์อยู่ แต่มันก็ชาร์จให้ เสร็จปุ๊บ ถ้าผมพร้อมจะยิงเมื่อไหร่ ผมก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งปุ๊บ โอ้โห เรียบร้อยครับ วัวตายไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> เนี่ย เมื่อกี้ผมไม่ได้คลิกขวาต่อครับ ที่ที่ผม เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมคลิกขวารอบเดียวนะครับ แล้วก็ให้วัวมันตาย ไม่ได้คลิกค้างครับ คลิกแบบปุ๊บ เนี่ยมันจะชาร์จใหม่ให้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคลิกขวาชาร์จใหม่ ทำให้เรามีธนูที่พร้อมตลอดเวลา นี่ก็คือ crossbow นี่เอง ก็โอเค จบแล้วกับ Tinkers' Construct เวอร์ชันใหม่นะครับ หนึ่งจุดแปดจุดสาม ไอ้ที่ผมเขียน หนึ่งจุดแปดจุดสาม นี่ไม่ใช่เป็นเวอร์ชันของ Minecraft นะครับ เป็นเวอร์ชันของ mod นะครับ อย่าเข้าใจผิด ในปัจจุบันนี้ผมก็ใช้ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ อยู่แหละ แต่ว่า mod เนี่ยมันเวอร์ชันมันคือเวอร์ชันของ mod มันไม่ใช่เวอร์ชัน Minecraft มันคือเวลาเราดาวน์โหลดมันก็จะมีบอก mod เวอร์ชันนี้นะ ใช้กับ Minecraft เวอร์ชันนี้มันจะมีตัวเลขอยู่ สอง ตัว ก็คือไอ้นี่ก็คือตัวเลขของเวอร์ชัน mod นี่เอง โอเค ก็จบลงแล้วกับ Tinkers' Construct นะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด หนึ่งจุดแปดจุดสาม นะครับ โอเค เรียบร้อยสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ